เม้น เม้นอื่นหลุดหมด ไม่หลุดค่ะพี่วุฒิเม้นอื่นไม่หลุด น้องเลื่อนอ่าน อันไหนที่น้องยังไม่อ่านน้องเลื่อนอ่านทุกเม้นค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ เม้นมาเลย แต่ถ้าเลื่อนอ่านแล้วหาไม่เจอแสดง ถ้าเลื่อนแล้ว น้องไม่ได้อ่าน แสดงว่าน้องไม่เห็นคอมเมนต์ อันนี้คือเรื่องจริง พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจหมดว่า คือรู้หมดอะว่าน้องเป็นคนอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ถ้าเห็นคืออ่านทุกคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่อ่านคือไม่เห็น อันนี้เรื่องจริง อย่าน้อยใจนะ ถ้ามันสำคัญ น้องอ่านอยู่แล้ว เพราะทุกคอมเมนต์พี่ๆสำคัญหมด นะคะ ผมอยู่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งคืออะไร ร้อยเอ็ดใช่ไหม <laughs> ใจปะ ใจปะ น่ารักเนอะคนบ้านไหน คนหนองบัวลำพูจ้า คนหนองบัวลำพูถามแม่บังโหลดแม่กับเบิ้งอยู่เนี่ยตอนเนี้ยแม่เปิดเบิ้งอยู่ TikTok นะถามแม่เลยคันเราอ่านได้นะตัวหนังสือเราหน่อย จักเราสิอ่านได้บ่แต่ว่าเราเปิดเบิ้งน้องอันไล่สดซุมื้อเด้อีหลี I love your mouth อ่ะคุณริชี่สวัสดีค่ะฮัลโหล ฮัลโหล คุณริชี่และขาวมากโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้นี่เป็นคนที่แบบพูดถึงรักแร้ไม่ได้เลยนะเขินเออไม่รู้เป็นไงจริง เป็นเป็นอะไรกับรักแร้เขิน ข่าวจริงเหรอ นี่มาชมรักแร้กันนะ เขิน Pretty face thank you <laughs> thank you if you think my face pretty um not only my mouth <laughs> I love that. You love this? This is nice, very nice serum. Now you buy for me? Can you buy for me? <laughs> พี่ใบเจียน <laughs> หัวละ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ พี่พี่คนไหนที่เข้ามาใหม่ฝากติดตามน้องด้วยนะ อืมเคเคเดี๋ยวนะ พี่วุฒิว่าอะไรนะ เคเคงั้นพี่เขาบอกว่าหนิงแนะนำมาละกันเวลาเขาเขาไปซื้อ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่วุฒิที่เครดิตน้องนะคะ เพราะว่าการที่น้องแนะนำรีวิวให้เขาเนี่ยก็คือเขาก็ต้องดูแหละว่าเราเรารีวิวให้เขามีประสิทธิภาพหรือเปล่าเนาะแล้วก็จะ continue กันต่อหรือเปล่า ใช่ไหมเราจะ ได้งานหรือเปล่า อันนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องของงานด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของสินค้าเขาดีด้วยจริงๆ คือเราไม่ใช่ว่างานไหนมาเราก็รับหมดนะไม่ใช่นะ เราก็ต้องดูว่าของที่เรารีวิวให้เขาเนี่ยเขาดีจริงหรือเปล่าด้วย อันนี้สำคัญนะคะ เพราะถ้าน้องรีวิวไปแล้ว พี่ๆอาจจะรู้ เอ้ย มันไม่เห็นดีเลย หรือใช้ไปแล้วเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ คือแต่นี่คือดี อืม Hi baby อ่าคุณริชี่นะคะร้อยเอ็ดโอเค เข้าใจละ Love your face and your mouth. Thank you. <laughs> Thank you ค่ะ This is um very nice serum. Yes. Can you buy for me? <laughs> Can you buy for me? I love you sister หนุ่งหนิง <laughs> โอเคค่ะพี่ดิม Thank you for interest me. Thank you so much. Sure for my hand.